สวัสดีครับพี่น้องทำไมกับมาเป็นช่างจำเป็นนี่แหละครับสร้างสีอีกแล้ว ขัดสีพ่นสีครับ เขาปล่อยเฮ็ดเองแล้ว แต่เขาก็มาจอบเรื่อยๆครับ เฮ็ดไปครับพี่น้องเฮ็ดไปพักไป นะครับเมื่อเช้าเสร็จแล้วนึกว่าจะเสร็จวันนี้เขายกมาอีกสองชิ้น ลืมไปว่ามีอันนั้นอันนั้นโคนของมันอันนี้ปลายมันสองอันเนี่ย มันจีงอ บักเขียวมันจีงอเหรองอ มันจะไหลออกตรงนี้ ใส่รถอังกะลา เฮ็ดแล้วแล้วครับเมื่อเช้าเนี่ย ขัดไปแต่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดละเอียดไปนะครับ เป็นขั้น ลำเลียงมะเขือเทศซื่อ เจียวมะเขือเทศเจียวกระเทียม ดัดแปลงได้ครับอันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ตาไหมพาลุยนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนช่องตาไหมน้ำครับ แล้วช่วงนี้ตาไหมเฮ็ดลงรถเฮ็ดสี ซ่อมรถอยู่เดี๋ยวถึงฤดูกาล เพาะปลูกฤดูกาลเก็บเกี่ยวตาไหมเหยียบทายให้เบิ่งครับเทคโนโลยีเครื่องมือของเขาเป็นยังไงวิธีการทำการเกษตรของเขาเป็นยังไง คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ